ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์
ครับพี่น้องครับผ่านกันไปในช่วงถึงเคยถึงกีมินนะครับกับรายการใต้ต้นตอโดยผมนาล่วงราเชนคิงทองพี่น้องก็ได้พบกับการสนทนาระหว่างลุงทองบ่อเพียกบ่อโทและก็น้องราณีที่นำเรื่องราวต่างๆในสังคมมาสนทนากันนะครับให้พี่น้องได้ รับชมกันทาง Globe Channel TV กับรายการใต้ต้นตอในช่วงถึงเคยถึงกีมินนะ ก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุขไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ให้พี่น้องได้เติมเต็มกับสิ่งที่คาดให้ไปในจิตวิญญาณของความเป็นลูกปักใต้บันเทิงสาระและวัฒนธรรมนั่นคือการสโลแกนประจำจิตวิญญาณของผมในการทำหน้าที่เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีความสุขกันนะครับและอย่าลืมนะครับต้องการให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ผลิตภัณฑ์ดีๆของพีไฟเน็ตเวิร์ก กับ3ช่องทางในการติดต่อกลับมาหาผมนะครับเพิ่งโชว์เดี๋ยวใจให้ไปแล้ว <laughs> นี่คือเว็บไซต์ Globe Channel TV นะครับเว็บไซต์ Globe Channel TV ทีวีทางอินเทอร์เน็ตที่จะให้พี่น้องได้ สามารถที่จะติดตามรายการใต้ต้นตอกันได้ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ www.globechannel.tv <laughs> โดย channel globechannel.tv นะครับพี่น้องครับนี่คือ ช่องทางในการเซฟรายการใต้ต้นตอกันเลยทีเดียวนะครับแล้วนี่คือ ผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายภายใต้บริษัท P5 Network นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มโพชงเป็นเครื่องดื่มที่สกัดมาจากสมุนไพรถึง32ชนิดที่จะทำให้พี่น้องได้มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับแล้วก็มีคลอโรเด ซึ่งมีคลอโรฟิลช่วยล้างสารพิษในเลือดในลำไส้ในเลือดนะครับมีดีโทไนช่วยล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหารเดลิมอนคาร์มอนสกัดรสช็อกโกแลตช่วยเตือนความทรงจำบำรุงสมองกาแฟคอลลาเจนเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลกาแฟไฟเบอร์กาแฟเป็นกาแฟที่มีตัวดักจับไขมัน คันมีตัวดักจับไขมันนะล่วงผมไม่กินแต่ว่าผมต้องการให้ไขมันอยู่เปอร์ <laughs> ไม่ใช่ไขมันนั้นนะครับพี่น้องแต่ถ้าต้องการให้ไขมันจริงๆไขมันที่พี่น้องเข้าใจเอ็มคอฟฟี่โกกับเพราะเป็นกาแฟจุกนี่กินแล้วไขมัน อะไร <laughs> แล้วก็เอ็มแม็กนะครับเอ็มแม็กสำหรับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เพิ่มพลังนกเขา โดยเอ็มแม็กสกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่ มีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มฮอร์โมนเพศชายเพิ่มฮอร์โมนเพศชายอย่าเด้อขยายกล้ามเนื้อ แล้วอย่างทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแน่นอนที่สุดนั่นคือกล้ามเนื้อ ข้างข้าครับกล้ามเนื้อข้างข้าหรือว่าเอ็นไม่มีกระดูก <laughs> อะไรกับกล้ามเนื้อหุ้มเอ็น แล้วก็เอ็นไม่มีกระดูกด้วยแข็งแรงครับ เอ็มแม็ก นี่คือ Globe Channel TV และก็สร้างช่องทางสำหรับ พี่น้องที่ต้องการติดต่อมาหาหนาล่วงเบอร์โทรศัพท์ นะครับอีเมลและก็เฟซบุ๊กง่ายๆชั่วโมงนี้นะครับการติดต่อสื่อสารกันด้วยเฟซบุ๊กเป็นอะไรที่ มีความรวดเร็วทันสมัย ให้พี่น้องนะครับได้เติมเต็มให้กับหัวใจตัวเองไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็แล้วแต่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ผ่าน เนี่ยสามช่องทางนี้โดยเฉพาะ Facebook เข้ามาใน www.facebook.com และก็พิมพ์น้าหลวงราเจนกิ่งทองแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับและเราก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กันในการแลกเปลี่ยน สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตในโลกใบนี้ในประเทศนี้ในสังคมนี้ในโลกยุคปัจจุบัน พี่น้องครับวิถีชีวิตของคนเราสำหรับผมแล้วนะครับพี่น้องครับผมถือว่า เวลาที่ยังมีต่อไปข้างหน้า น้อยว่าเวลาที่อยู่มาแล้ว วิถีชีวิตทุกวันนี้ อยู่เพื่อ สรรสร้างสิ่งที่ดีๆให้แก่ตัวเองคนรอบข้างและประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ มีอะไรที่ดีๆเรามาแลกเปลี่ยนกัน นะครับเรามาสนทนากันเรามาแลกเปลี่ยนกัน ในสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตในโลกยุคปัจจุบัน นะครับเหน็ดเหนื่อยท้อแท้เราก็ให้กำลังใจกัน เป้าหมายชัดเจนนะครับวิธีการอาจจะเปลี่ยนไปยามใดที่พี่น้อง เหนื่อยล้า จาก พันธนาการของหัวใจยามใดที่พี่น้องเหน็ดเหนื่อย กับภาระหน้าที่ ยามใดที่พี่น้องท้อแท้ พี่น้องครับ การเติมเต็ม ให้กับอารมณ์ตัวเองให้กับหัวใจตัวเองในสิ่งที่มันเป็นสาระประโยชน์มันเป็นพลังพิเศษที่จะทำให้ทุกคน ก้าวเดิน ยืนหยัด ต่อพายุ อุปสรรคที่มันท้าโถมเข้ามาในวิถีชีวิตได้ นะครับพี่น้องครับเราพักได้แต่เราอย่าท้อถอยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีอะไรดีๆที่จะให้พี่น้องได้เสพความสุข จากรายการใต้ต้นตอในวิถีและจิตวิญญาณของความเป็นลูกปักใต้กันอีกต่อไปนะครับหลังจากที่ผมได้ ลำลารายการกันแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องได้พบกับนางลุงยังคงอยู่กับนายนางอุบลขวัญใจลูกถุงนะครับ จากจังหวัดตรังคุณพ่อก็น้องเอกที่ตรังคนทำดนตรีนี่คอมให้กับผมมาเลยครับพี่น้องครับแล้วหลังจากนั้นบทเพลงอีก4บทเพลงบทเพลงแรกกับพิชัยสานุวัฒน์สวยได้แรงอกเพราะสวยได้แรงอกนี่แหละมันถึงกุติบา เพราะกุติบาแหละคนทุกคนเรามันเป็นไรที่มันเป็นทางชีวิต ชีวิตคนเรามันเป็นเส้นทางของตัวเองกันทุกคนนะครับเขาบอกว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตเราเราลิขิตชีวิตเราเองได้ นะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นเป็นเรื่องของความมายาในโลกนี้อันแหละ <laughs> สี่บทเพลงครับ สวยได้แรงออกกุติบาทางชีวิตแล้วมายามาริวาน่าปิดเบรกนะครับสำหรับวันนี้กลับลาก่อนพบกันต่อเช้าอย่าลืมนะครับที่ มหาลัยส่งที่วังน้อยนะครับพบกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับเอ็มแม็กคนที่ส่งข้อความภาษาใต้ไว้ละคำวันนี้คำว่ามากมายก็คือโขลุยเออ้านฐานเถือกเลนเทนจังหู แจ๊กแจ๊ก <laughs> ก็แปลว่ามากมายเยอะแยะมากมายต่างเพนะครับหมายเลขเอ็นเอที่ได้รับเอ็มแม็กไปหนึ่งกล่องในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลขนี้กับหมายเลขโทรศัพท์ได้แก่หมายเลขที่โชว์อยู่ตอนนี้แล้วผมต้องกลับลากันไปก่อนพบกันต่อเช้าแล้วนะครับ2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มทุกวันรวมโมงกันที่ใต้ต้นตอ Globe Channel TV สวัสดีครับ
ว้ายเจ็ดทำไมได้แล้วเบลอ ปั้นเปือนจะบังแต่ว่าความเหลือของตนแล้วปล่อยปั้นเปลือโหพอใจก็ไม่พอ พอได้บัตตี้คนไม่ได้บัตตี้เลยนี่พอเล่นต้องกำกับพอเดี๋ยวมึงบัตตี้คนบัตตี้คนมึงตื้อว่าพอมึงนี่เบลอพอมึงไม่ใจเบลอถ้าเบลอหลับตามึงไม่รอดโลกงั้นเอากันเลยแล้วนั่นเหมือนกันเลยแล้วเหมือนไก่สักคนนั่นเหมือนไก่อะ ฮะเหมือนไก่มึงเล่นเหมือนไก่มึงเล่นเหมือนไก่หรอกไอ้จัดชูพอนี่จะโลปนี้กูงักปล่อยตายโห้งเลยกลับเกิดมา แม่มันจะกูจัดตายไอ้ตัวนี้กว่าป้าของหลวงของลูกรถเลยเราแล้วโกรธจริงนี่โกรธพอเราแล้วขี้โกรธออกมาหยัดแม่แม่ป้านโลกไอ้จัดชู แต่มึงหน้าไม่เหมือนกูเลยหยัดแม่กูตีไปจมตัวนี่ออกมาออกมาแจนออกมา ไหนร่มกับแจนอยู่กลางนุ่นไหนร่มรถมาเร็วพอนั่นน้อยลูก รถมาลูกนั่นนั่นลูกพอนะลูกนะเราไม่โกรธกันนั่นเลยนะ โอ้ยตายนี่พอกู แล้วทีนี้จะทำยังไงอะบุญ คือประเด็นแล้วมาพอเพราะมันมีแนวความคิดว่าหมอปอนั้นลืมก็เรียกว่าฉันป้มบังภูเขา โอ้ใช้ได้เว้ยพูนมึงพูดรู้สึกว่าเข้าตากูเว้ย ใช้ได้เลยพูดวันนี้นี่มีรู้สึกว่ามีความสามารถมีความเก่งกล้า อะไรคือฉันป้มบังภูเขา พระองค์ไม่รู้ตั้งต้องพระองค์ว่าขณะนี้พระองค์นั้นมีราชธิดา เจอว่ายิ่งปริศนา ที่ไปเรียนวิชาอยู่วัดว่าพระอาจารย์นั้น เพราะถึงวันนั้นก็รบมาประลองกุ้ยมือกับนางยักษ์กันนี่จริงเว้ยพูดมันเก่งจริงๆโอ้พูดมีความคิดที่เก่งมากๆให้สองขั้นเลยพูนเห็นในโลกกระป๋อนมึงว่าพอเบลอลงแร่กันนั้นเจ้าแผ่นดินอย่างเงี้ยเลย จริงเว้ยพูนเว้ย แล้วมึงมีความสามารถมึงเก่งกล้าสามารถอย่างนี้แล้วมึงเก่งมากๆคนเก่งยุคตัวจะแบบที่มันก่อนทำขายหน้าเกือบตายทีหนึ่งแล้ว เดินพอไปทำได้หลายก็บัตตี้คนวันนั้น ไอ้ที่พอทำบัตตี้คนไม่ใช่อย่างนี้นี่เราก็พอใกล้โค้งอยู่ในรัฐ ก็เลยแม่กาใกล้โค้งลุงตรงตังลุงตรงตังที่ดีพออยู่ที่แม่กาใกล้จนใกล้ปลาเลยนะถึงกับผู้วงกระยักไอ้ผู้เจ้าแผ่นดินเขาก้าวกันไปเต็มหมดในพระราชวังเขาก็ไปถึงก็ตามปอกัน ก็ว่านี่ขายยังไงเนี่ยในปูน ก็ผมก็แจ้งขึ้นปนี้ไงหลวงก็บอกว่าเนี่ยปลาที่ตัวประจวนนั้นขายถูกๆช่วยปลาประจวนเป็นเพื่อ ไอ้ปลาประจวนนั้นขายว่าไม่บายเลยฮะ ขายโลละ30ไอ้ที่สวรรคตแล้วนั้นโล10 บาท อะไรอย่างไรพุทธสวรรคตปลาตายไม่ต้องหรอกคุณเลย แต่ทีนี้ หมดทีนี้ก็คนนั้นก็ตามขึ้นมาแล้วเลยทำไมจึงได้ตายจึงได้สวรรคตนายพูนเพราะว่าถูกพระเสวยพระราชเบ็ดเข้าไป อะไรก็ได้พูนเสวยพระเบ็ดเข้าไป เลยตาย ถึงแกเห็นถึงกูแต่ก็ตามเราเลยลูกแกว่าเลยตอยเห็นว่าแม่จีนควักกูว่าจีจ้าพระบาทาวันก่อนที่เดิน ทรงพระราชดำเนินไปดูโตอาเจียนมะขาม ไอ้ร้อยพออาเจียนมะขามอาเจียนนั่นหลาไอ้ลูกมะขามมันก้ามนี่หลาก้าม ศีรษะพระบาทาตลอกปอกเปิงหมด จับปิดศีรษะพระบาทา จึงทีนี้ถึงอนุตามเราเลยว่าพอกินข้าวแล้วไหมอ่ะเพราะว่า หัวเจ้าเจ้าแล้วพอจะเหวยแล้วข้าว ถามว่าจะเหวยข้าวอะไรข้าวหนาวเพราะว่ากินข้าวเน่าไอ้ร้อยเราพอข้าวเน่าข้าวเน่าน้ำเย็นนะลูก จะเหวยข้าวเย็นอันว่าตั้มด้วยเราแกก็ตั้มมาแกงไอ้ร้อยก็แกงศีรษะปลาช่อน ทอดบุตรมะละกอแถมอุจจาระเด็กองหลงเอาไว้ร้อย ที่จ้าปลาโจรก็ว่าปลาโจรนี่ลูก ทอดบุตรมะละกอก็ลูกหลอกอ อุจจาระเหล็กก็แกงขี้เหล็กกัน เพราะฉะนั้นนายปูนายพานออกไปติดตามปริศนาให้กลับสู่พระราชวัง ก็ติดตามนายปูนายพานให้กลับสู่พระราชวังนะนายปูนายพานนะ ไอ้ไปเจ้าค่ะแต่ว่าการเดินทางแล้วไม่ใช่เดินหายนั่นตรงเที่ยการรถนายปูนจะเบิกตังก็บอกสิว่า อะไรผมไหวเบิกตังจากอิด ก็ไปเบิกที่สมเด็จพระราชินีไป อ๋อพานจะเบิกตังใช่ไหม ก็ปล่อยเบิกเบี้ยนิดเดียว เอาเท่าไหร่ละพาน เอาสัก6,000สัก 8,000ก็ได้ไปเจ้าค่ะอ๋อเอา 8,000 นะนายพานเอาไปเถอะ 8,000คงก็คือว่าไปเดินกันแล้วก็เดินทางกันก็เดินลำบากก็คือจะว่าต้องขี่รถขี่รถก็ต้องขี่ราทีนี้การขี่รถก็ต้องเที่ยวกันเอาเบิกเงินก็บอกที่นายพูนไปเบิกที่สมเด็จพระราชินี ทำไมยิ้มนายพูนคือไหวเบิกเบี้ยเดียว เอาเท่าไหร่ไอ้ปานเบิกเราได้เดียว ก็ปานก็เบิกไป 8,000 เดี๋ยวมันเบิกแต่ยี่แหม่ม 8,000 เบิกเบี้ยเบิกไอ้กันเบิกไอ้หมา แล้วเบิกเท่าไหร่ก็บอกที่นายพานไอ้พูน ไอ้ปานเบิก 8,000 ผมมาเบิกไอ้หมากว่าไอ้ปานสักนิดนะ ผมปลอมคือย่อยว่าไอ้ปานคือรักษามันกัน เอาไปเท่าไหร่พูนเอาเท่าไหร่ผมเบิก ไอ้ปานเบิก 8,000 ผมเบิกไอ้หมากว่าไอ้ปานเบิกสักก็เบิกเท่าไหร่ก็บอกสิเบิกสัก 1,800 เท่าไหร่ 1,800เอาไปที่ปุ่น เบิกได้เลยลูกนะเบิกได้เลย 8,000ไอ้เบิกจำเป็นเลย 8,000เบิกรักติ๊กเลยเขาเบิกไอ้เหมือนพอเลยเบิกกันเลยหมด ให้พอเบิกมาได้เลยพอเบิก 1,800 1,800ได้บักโกกันเลยที่พอเดี๋ยวได้แก่เรือปัจนีพอเงินมันพิเศษจริงพอกว่าป้าเลย มาใช่ดาว พี่เดียวผมมาเบิกกันมากว่าจะตายพ่อปันก็ได้โอ้ได้พูดนะได้แต่วันนี้ครบหมดแล้วนะไม่เบิกพรุ่งนี้เรียบร้อยแม่งได้ปัดเพชรกูให้เรือ องค์ราชาไปดวงนางองทอง สุสามองเรื่องอยากป่ามาตาน สั่งทานเวยามรักษาการจะตั้งนิทานศิลาลม โอ้ยเออจอมตาลี ว่าตั้งนิทานศิลาลม ว่ายายจอมตาลี และสถานที่ตรงนี้ครับ ก็มันเป็นหุบเขาแล้วเป็นถ้ำแห่งหนึ่ง เป็นที่พักอาศัยของอีนางยักษ์คณี นางยักษ์คณีนั้นมันจะทำอะไรมันจะไปที่ไหนก็ติดตามหาความเข้าใจต่อมาเลยครับ งานไปอยู่กูมาแล้วก็ร้อยปี นางเป็นสาวพอดีเต็งตึงปั๊บ สะโพกพองน้องโตเจอก้องหลับ หน้าก็กลับเบือนบัวทองเมื่อตรองตึก สะโพกพองน้องโตหรือขอเป็นรอง ถ้าประเด็นในมองก็ต้องซึกลมรับเปล่าหนาวมาหนาวพิลึก อีนางคึกกิดตึงคู่อยู่ไกลจิตออกกิดตึงองค์ไปดวง โอ้แอกระมอมา วงหลังสัน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ออไรซ่า